ดังนั้นจากจะได้ 40,000 เหลือ 20,000 เพื่อไทยอนาคตใหม่ 20,000 กลายเป็นพรรคของลุงพรรคระบอบสืบทอดอำนาจได้แค่ 20,000 กับ 100 คะแนนชนะเลยครับ ดังนั้นเราจะเลือกพ่วงไม่ได้เพราะถ้าเลือกพ่วงเราจะเลือกไปหมดเราต้องเลือกเพื่อไทยเต็มๆใช่ไม่ใช่ ต้องการเพื่อไทยแน่ๆถูกไม่ถูก ต้องการ129ไม่แบ่งใครเลยใช่ไม่ใช่ เอามั่นใจปรบมือพร้อมเสียงเฮดังๆ วันที่ 14ผมต้องมาดูพี่น้องที่คลองถูกไหมครับ ไม่ต้องมาก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะพวกเราอยากถูกแน่นอนใช่ไม่ใช่ ผมจะได้สบายใจ ผมเดินสายถามมาทั่วประเทศว่าเพื่อไทยคะแนนดีอยู่ไหมทุกที่ตอบเหมือนกันคะแนนดีและก็ดีขึ้นเรื่อยๆและพร้อมจะเข้าเส้นชัย ดังนั้นวันที่ 14ผมไม่ต้องกังวลเพราะพี่น้องตัดเด็ดขาดแล้วว่าจะกาจรัญเบอร์ เพื่อไทยเบอร์ เพื่อไทยเบอร์ ผมไม่ต้องมานะครับ ผมไปรอให้กำลังใจที่จรัญและรอผลคะแนนแบบเต็มๆและก็จะรอดูทีวี เราซ้อมกันนะครับสื่อมวลชนจะประกาศรายงานเพราะถ้าพี่จรัญชนะซึ่งน่าจะชนะและควรจะชนะ สื่อสำนักยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยก็มาประกาศรายงานให้เราซ้อมผลการนับคะแนนในเขตเลือกตั้งปรากฏว่าผู้สมัครเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยจรัญเพื่อไทยได้คะแนนแลนด์สไลด์ถล่มทลาย เอาแลนด์สไลด์ชนะแลนด์สไลด์ แลนด์สไลด์ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่